สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องคนอีสานออนไลน์เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็จะมา สอนนะครับทำคลิป หลายคนขอเข้ามาเยอะครับคลิปแบบ ให้ปลูกหญ้า ทำคลิปปลูกหญ้าให้ดูหน่อย ก็เลย เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับผม กสิมา ปลูกหญ้าซิกแนลเลื้อยนะครับให้ดูว่าวิธีปลูกเป็นยังไงนะครับจะทำให้ดูโดยละเอียดนะครับผมด้านล่างครับตอนนี้ก็กำลังตัด หญ้าอยู่ครับเดี๋ยวจะไปปลูกให้เบิ้ง หลายคนทักเข้ามาว่าอยากเห็น ปลูกว่าเป็นว่าก็เลยจะเห็นให้เบิ้งนะครับ โอเคครับ เบิ้งกันเลย นี่นะครับ ท่อนพันธุ์ที่เราจะเอาไปปลูกนะครับนี่ อามานี่ครับ นี่นะครับผมอันดับแรกครับเราก็ ไถเตรียมดินตีดินนะครับ แล้วก็ตีดินปล่อยน้ำลงเห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบเหมือนเราจะทำนานะครับ นี่นะครับ ตามภาพตามวิดีโอนี้เลยนะครับผมนี่ครับผม นี่นะ เห็นเป็นเลๆอย่างนี้ด้วยครับเด้อ เขาก็เอาขนเอาหญ้าเที่ยวตัด มากองไว้ครับ แล้วก็เดี๋ยวที่ ลงไปโรยนะครับโรยหญ้าโรยหญ้าโรยหญ้าให้มัน เดี๋ยวให้เห็นในเบื้องครับผม โอเคครับ นี่นะครับ ตอนพันนะครับที่เราจะทำการวานนะครับ เขาก็ทำการ วานไปนะครับผม วาน ไปเรื่อยให้ทั่ว ทั้งแปลงนะครับ วานวางบางวานหนา ก็ตามใจเฮาเลยครับแล้วแต่หนาเฮามีบ่นั่น นี่นะครับ ที่เราหว่านลงตะกี้นะครับผมก็เลยมาถ่ายให้ใกล้ชัดให้ดู ตรงที่มีน้ำมันก็จะลอยๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยมัน นี่ครับตรงที่มีดินมัน หนาๆหน่อยแล้วก็มาเกลี่ยเกลี่ยนะครับเกลี่ย น้ำมันเนี่ย หาใหม่หายังมาทาบให้มัน ไอ้ ขอให้คอมันติดนะครับให้มันติดพื้น ติดพื้นนะครับ ขอแค่คอมันติดพื้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะวาดในตัวเลยผมจะเอา ไอ้เบิ้งอีกทีหนึ่งเอาทอพีซีมากิ่งให้เบิ้งอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากวานเป็นนิดนิดกำนึงอ่ะหมดละ ก็ลงมาถ่ายเบื้องก่อนครับเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววานเช็ด ถีมา ถ่ายเบิ้งตอนเสร็จนะครับ ว่าเป็นยังไง โอเคครับหว่านไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบแปลงนะครับ นี่ครับเบิ้งเด้อ เห็ดให้เบิ้งโดยละเอียดเลยครับคลิปนี้ละเอียดเลยนะครับ นะ ทำแบบนี้ไปนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนครบ ทั้งแปลงนะครับนี่ครับหญ้าของเรา สีหนาสีบ้างก็แล้วแต่มือเฮาแหละครับเฮามีหนาบ่นะความหมาย นี่ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเอา ท่อ PVC นะครับ มา ทาบลงอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวเห็นในเบิ้งนะครับเนาะ นี่ครับ นี่นะครับสำหรับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอา ท่อ PVC ก็ได้นะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับ มาทาบลงนะครับ ให้ข้อมันติดพื้นก็พอนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวในเบิ้งนะครับผม นี่เห็นสีหน้า ปวดหลังเล็กน้อยนะครับ สีเฮ็ดทาบแบบนี้ทาบแบบนี้ ตรงที่มีดินนะครับ ผม ให้ขอมติดพื้นนะครับ ไปจนสุดเลยครับ ผม ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ เราจะนาบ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 ไปแบบนี้นะครับ ตรงที่มีดินนะครับ ตรงที่ ลำต้น ไม่ถึงพื้นนะครับ เราค่อยทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ หรือบางคนก็จะเอา เห็นครับว่าเอารถ ปั่นนะครับ แต่ว่าก็ไม่สนับสนุนนะครับเพราะว่ากลัวมันจะขาดหรือว่ามันจะจมไปมากกว่านี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ สูตรนี้นะครับ ขึ้น 100% นะครับ เนี่ยครับเฮ็ดแบบนี้ครับปวดหลังแน่จังน้อยครับแต่ว่าก็ ทนได้ครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิป ก็มีแค่นี้นะครับผม มาทำการปลูกหญ้าซิกแนลให้ดูนะครับ ผมอยู่ด้านหลังนะครับ กะ สูตรที่ใส่อยู่ในสวนกะตามที่ลุงนั่นนะครับ ผม เราใช้วิธีปลูกแบบนี้นะครับ ทุกแปลงนะครับ ผม บางคนเอารถไปปั่นไปอะไรก็ แล้วแต่นะครับคนละสูตร แต่ว่าผม ไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะครับ แบบนี้ครับ ดีสุดเกิน 100% นะครับ ผม ใครถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปครับสำหรับคน อื่นที่ยังไม่รู้จะได้รู้นะครับ จะได้เห็นนะครับแชร์ ซอยแชร์กันไปครับคลิปแบบนี้มีประโยชน์ครับผม คนที่มาเข้ามาดูใหม่ครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ ผมจะนำเสนอการปลูกหญ้า หรือนำเสนอพันธุ์หญ้าต่างๆงัวนะครับ ขายงัวน้ำแน่ นำเสนองัวแน่สินะครับ แพะแกะ สัตว์สีเต่าชุดนี้นะครับ ยกเว้นสร้างครับเสือผมไปทายครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย